โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Giffard Rex Vistamp ก็สำหรับ Vistamp ชิ้นนี้นะฮะก็จะเป็น Vistamp ที่ไว้ใช้สำหรับในการเปลี่ยนเป็นร่างขั้นสุดยอดของ Mask Rider Revice และก็ Vice นั่นเองนะฮะเมื่อ Mask Rider Revice และก็ Vice ได้ใช้ Vistamp ชิ้นนี้ในการเปลี่ยนร่าง พวกเขาทั้งสองคนก็จะเปลี่ยนร่างเป็น Mask Rider Ultimate Revice แล้วก็ Mask Rider Ultimate Vice นั่นเอง ก็สำหรับเจ้าของเล่นชิ้นนี้นะฮะจะมีลูกเล่นแสงสีและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ไปติดตามชมกันได้เลยฮะ เมื่อเราทำการแกะกล่องออกมาแล้ว เราก็จะพบว่าเจ้า DX Giffard Rex Vistamp ชิ้นนี้เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นหัวของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยรูปร่างมันก็ไม่เหมือนกับเป็น Vistamp เลยนะฮะ แต่เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ว หากว่าเราทำการแยกส่วนหัวไดโนเสาร์โดยจับมันสไลด์แยกออกจากกันไปคนละฝั่ง เราก็จะได้ตัว Vistamp ออกมาด้วยกันถึง สอง ชิ้นเลยนั่นเอง ซึ่งสำหรับเจ้า Vistamp นี้นะฮะชิ้นหนึ่ง Mask Rider Revice จะเป็นคนใช้ และอีกชิ้นหนึ่ง Mask Rider Vice ก็จะเป็นคนใช้นั่นเอง ซึ่งเจ้าทั้งสอง Vistamp เนี่ยก็จะมีแสงสีแล้วก็เสียงออกมาแบบครบรสก็เรียกได้ว่าเจ้า Giffard Rex Vistamp เนี่ยจะใช้ฐานกระดุม แอล อาร์ สี่สี่ อยู่ทั้งหมด หก ก้อนเลยนั่นเองนะฮะซึ่ง สาม ก้อนก็จะต่อ Vistamp หนึ่งอันนั่นเอง ตรงด้านข้างของ Vistamp ทั้งสองนี้จะมีปุ่มกดอยู่ เมื่อหากว่าเรากดปุ่มด้านข้างไปแล้วเนี่ยแสงสีเสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะดังออกมานั่นเอง ด้านล่างตรงแท่นปั๊มหากว่าเราสังเกตดีๆแล้ว Vistamp ทั้งสองนี้จะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่ง Vistamp ด้านซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏออกมา เมื่อเราแปลงร่างเป็น Mask Rider Ultimate Revice ส่วน Vistamp ด้านขวาจะเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏออกมา เมื่อเราทำการแปลงร่างเป็น Mask Rider Ultimate Vice นั่นเอง ตรงด้านบนของ Vistamp Ultimate ของ Revice นั้น จะมีฝาเปิดปิดได้อยู่ ซึ่งเมื่อหากว่าเราเปิดฝาตรงหัวนี้ออกปุ๊บ และเมื่อหากว่าเรานำเอาหัวของ Vistamp ฝั่ง Ultimate Vice มาเชื่อมต่อติดกัน ก็จะเกิดเป็นท่าไม้ตายอย่างการ Final Remix ขึ้นมานั่นเองนะฮะ
変身。一緒に行くぜ。湧いてきたぜ。行くぜ相棒。ギファードレックス変身。行くぜ相棒。
俺っちはバイスで、あっちがリヴァイ。
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ Dx Giffard Rex Vistamp Vistamp สำหรับเปลี่ยนเป็นร่างขั้นสุดยอดอย่าง Ultimate Revice แล้วก็ Ultimate Vice ชิ้นนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเทมสำหรับแปลงเป็นร่างสุดยอดที่ทำออกมาได้อลังการน่าเก็บแล้วก็คุ้มค่ามากชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้พอเราซื้อหนึ่งกล่องเราก็จะได้ Vistamp มาเล่นด้วยกันถึงสองชิ้นเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแบบเกินคุ้มมากจริงๆแล้วก็ไม่พอเท่านั้นนะผมก็รู้สึกว่านี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการตลาดที่น่ากลัวของบันไดมากเลยก็คือเจ้า Vistamp ชิ้นนี้นะฮะก็ถ้าตามหนังตามซีรีส์เลยเนี่ยจะเป็น Vistamp ที่เอาไว้ใช้สำหรับแปลงร่างพร้อมกันสองคนมันถึงจะดูเท่แล้วก็อลังการดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีเข็มขัด Revice Driver อยู่แค่เส้นเดียวก็อาจจะแปลงร่างด้วย Vistamp สอง Vistamp นี้พร้อมกันไม่ได้นะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่อยากจะแปลงร่างเป็น Mask Rider Ultimate Revice และ Mask Rider Ultimate Vice แบบพร้อมๆกันแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องไปตามหาซื้อเข็มขัด Revice มาเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนั่นเองนะครับผมก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาล่ะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า